ข้อนี้ก็ต่อเนื่องนะครับ ก็คงไม่ได้บอกว่าเพื่อเป็นการสร้างพระประธาน แต่เขาบอกว่าเขามีความตั้งใจมากเลย ที่จะสร้างพระประธานหรือเจดีย์เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุหรือพระธาตุของพระอรหันต์เพียงเพื่อหวังให้คนมีศรัทธาเข้ามาในพุทธศาสนาเยอะๆทำอย่างนี้ถูกต้องหรือไม่วงเล็บมีคนเข้ามาสักการะบูชาเป็นจำนวนมากอย่างที่เราตั้งใจจริงๆด้วย
ประโยชน์ของเจดีย์ นะพระองค์อาศัยอำนาจแห่งประโยชน์อะไร นะ เป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์เท่านั้นไม่ได้บอกเป็นเหตุเจริญของพระสัทธรรมนะ โยมนะคิดเหตุเจริญพระสัทธรรมเอาเองคิดเอาเอง เหตุเจริญเหตุความตั้งมั่นพระสัทธรรมพระองค์บัญญัติไว้แล้ว การสร้างสถูปเจดีย์เนี่ยกับบุคคลสี่จำพวกเท่านั้น นะหนึ่งอรหันตสัมมาสัมพุทธะ สอง พระปัจเจกผู้เจ้า สามตถาคตสาวโกสี่พระเจ้าจักรพรรดิ ที่เหลือไม่มีความจำเป็น นะ สถูปของสี่บุคคลนี้